มาฟังภาษาอังกฤษกันนะครับ วันนี้มี สาม เรื่องราวนะครับที่แตกต่างกันไป เพื่อช่วยให้เราได้ฝึกฟังแล้วก็จับใจความให้ได้นะครับ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็มีคำถาม สาม ข้อที่จะช่วยเช็คว่าเราเข้าใจในสิ่งที่ฟังเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค เรื่องแรกนี้มีชื่อว่า an email password รหัสผ่านอีเมลครับ เกิดอะไรขึ้นกับรหัสผ่านอีเมล ไปลองฟังแล้วก็จับใจความกันนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Jacob tried to log into his email but forgot his password. He had to reset it using his phone. Now, he keeps a written copy of his passwords in a safe place that only he can access.
โอเคครับ ฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับรหัสผ่านอีเมลนะครับ ข้อแรกมีคำถามบอกว่า Jacob forgot his password Jacob เนี่ยจำรหัสผ่านของเขาไม่ได้ครับ ผิดหรือว่าถูกครับจากสิ่งที่ฟังไป ข้อ สอง ครับ He reset his password using another email เขาตั้งรหัสผ่านใหม่โดยการใช้อีเมลอีกอันหนึ่งครับ ผิดหรือว่าถูกครับ ข้อ สาม ครับ He wrote down his password on the paper เขาจดรหัสผ่านลงในกระดาษครับ ผิดหรือว่าถูกครับ ถ้ายังไม่มั่นใจไม่เป็นไรครับ ไปฟังซ้ำอีกสักหนึ่งรอบกันนะครับ พร้อมแล้ว ไปครับ
Jacob tried to log into his email but forgot his password. He had to reset it using his phone. Now, he keeps a written copy of his passwords in a safe place that only he can access.
โอเคนะครับ น่าจะมั่นใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ รอบที่ สาม นะครับ จะให้เราผมจะขึ้นเนื้อหาให้นะครับ และให้เราลองเช็คดูว่าเมื่อกี้เราฟังออกทั้งหมดไหม มีคำไหนที่ฟังไม่ออกหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
Jacob tried to log into his email but forgot his password. He had to reset it using his phone. Now, he keeps a written copy of his passwords in a safe place that only he can access.
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังออกทั้งหมดไหมครับ ฟังออกกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย เรื่องนี้บอกว่าเจคอบเนี่ยพยายามที่จะล็อกอินเข้ากับเข้าไปในอีเมลของเขานะครับ แต่ว่าเขาดันลืมรหัสผ่านนะครับ มีใครเคยเป็นไหมครับอ่าเขาเลยจำเป็นต้องรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่โดยใช้โทรศัพท์ของเขานะครับ ตอนนี้เขาก็เลยเขียนรหัสผ่านออกมานะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ ที่มีแค่เขาเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ว้าว มีใครเคยเป็นไหมครับ ก็มักจะลืมใช่ไหมยิ่งมีหลาย ๆ อันก็อาจจะลืมก็เลยต้องเขียนจดไว้แล้วก็ซ่อนไว้ ไม่ให้ใครเห็นนอกจากตัวเองนะครับ โอเค มาดูเฉลยกันนะครับ ข้อแรกเจคอบเนี่ยลืมรหัสผ่านของเขาถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนะครับนะ forgot his password นะครับจำรหัสผ่านไม่ได้ ข้อ สอง ครับ เขาต้องรีเซ็ตรหัสผ่านโดยการใช้อีเมลอีกอันหนึ่งครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับ เขาใช้อะไรครับ using his phone นะครับ ใช้โทรศัพท์ของเขานะครับ ไม่ได้ใช้อีเมลอีกอันหนึ่งนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ ข้อ สาม ครับ เขาเขียนรหัสผ่านในกระดาษครับ ผิดหรือถูกครับ ถูกต้องนะครับอ่า he keeps a written copy นะครับ เขาก็เขียนเป็นสำเนาไว้ว่าครับนี่คือรหัสผ่านนะ เก็บไว้ที่คนอื่นไม่สามารถเข้าถึงได้ยกเว้นเขาเท่านั้นนะครับ โอเค ข้อ หนึ่ง กับ สาม ถูกข้อ สอง ผิดนะครับ มาดูคำสำคัญกันนะครับ คำแรกคือคำว่า tried tried แปลว่าพยายามนะครับ tried tried เป็นช่องสองนะครับของ try T R Y นะครับ อันนี้คือ tried ต่อมาครับ log into log into แปลว่าเข้าสู่ระบบนะครับ log into log into คำต่อมาคือคำว่า written copy written copy แปลว่าสำเนาที่เขียนไว้นะครับ written ก็แปลว่าเขียนเอาไว้นะครับ written copy written copy คำต่อมาคือ safe place safe place แปลว่าที่ปลอดภัยนะครับ safe ก็แปลว่าปลอดภัยใช่ไหม place ก็คือสถานที่นะครับ safe place ก็คือที่ปลอดภัย สุดท้ายคือคำว่า access access แปลว่าเข้าถึงได้นะครับ access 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 เรื่องที่สองนะครับ มีชื่อว่า The Taxi Driver คนขับแท็กซี่นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ ลองไปฝึกฟังแล้วก็จับใจความกันนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Thomas, a taxi driver, found a wallet in the back seat of his car. Instead of keeping it, he checked the I D inside and contacted the owner. The owner was very grateful and gave him a reward. Thomas believed that honesty was more valuable than money.
โอเคนะครับอ่าฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกี่ยวอะไรกับคนขับแท็กซี่ครับ ข้อแรกบอกว่า Thomas found a lost wallet in his taxi โทมัสนะครับเจอกระเป๋าสตางค์ที่หายไปในรถแท็กซี่ของเขา ถูกหรือผิดครับ ข้อ สอง ครับ The wallet had no I D card ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยไม่มีบัตรประชาชนไม่มีบัตรอะไรเลยนะครับ ที่ระบุได้ว่าเป็นของใครนะ ผิดหรือถูกครับ ข้อ สาม ครับ The owner rewarded him เจ้าของกระเป๋าสตางค์เนี่ยตอบแทนให้กับโทมัสครับ ให้รางวัลตอบแทนอะไรบางอย่าง ผิดหรือถูกครับ อ่า ไปฟังซ้ำอีกสักหนึ่งรอบเพื่อตอบได้อย่างมั่นใจนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
Thomas, a taxi driver, found a wallet in the back seat of his car. Instead of keeping it, he checked the I D inside and contacted the owner. The owner was very grateful and gave him a reward. Thomas believed that honesty was more valuable than money.
โอเคนะครับ น่าจะมั่นใจมากขึ้นแล้วนะว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ รอบที่สามนะครับ ลองดูว่าเช็คตัวเองว่าเราฟังออกกี่เปอร์เซ็นต์ มีคำไหนที่ฟังไม่ออกหรือเปล่า พร้อมแล้ว ไปครับ
Thomas, a taxi driver, found a wallet in the back seat of his car. Instead of keeping it, he checked the I D inside and contacted the owner. The owner was very grateful and gave him a reward. Thomas believed that honesty was more valuable than money.
โอเคนะครับ มีคำไหนฟังไม่ออกไหมครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกว่าโทมัสเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่นะครับ พบกระเป๋าสตางค์อยู่ที่เบาะหลังในรถของเขานะครับ แทนที่เขาจะเก็บเอาไว้เองอ่าเขาก็เช็คดูบัตรประชาชนที่อยู่ข้างในนั้นเนี่ย แล้วก็ติดต่อไปหาเจ้าของกระเป๋าสตางค์นะครับ เจ้าของกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากซาบซึ้งใจนะครับ แล้วก็ตอบแทนเขาด้วยการให้รางวัลอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่ได้บอกนะครับ แต่มีการให้รางวัลอะไรบางอย่าง โทมัสเนี่ยเชื่อว่าความซื่อสัตย์เนี่ยมีค่ามากกว่าเงินทองนะครับ เขาก็เลยไม่เก็บไว้เนาะเขาก็เลยที่จะเอาไปคืนเจ้าของนั่นเองนะครับ มาดูเฉลยกัน ข้อแรกครับ โทมัสเนี่ยเจอกระเป๋าสตางค์ที่หายไปในรถแท็กซี่ของเขาครับ ถูกหรือผิดครับ ถูกต้องนะครับอ่า in the back seat of his car ก็คือแท็กซี่นั่นเองนะครับ ข้อ สอง ครับ กระเป๋าสตางค์เนี่ยไม่มีบัตรประชาชนครับ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับอ่ามันต้องมีนะ เขาเช็คแล้วก็เจอใช่ไหม ก็เลยติดต่อหาเจ้าของได้ ถ้าไม่มีเนี่ย ก็โทรหาใครไม่ได้ถูกไหม ไม่สามารถเอาไปคืนเจ้าของได้นะครับ แปลว่ามี ไอ ดี card นะครับ ข้อ สาม ครับ เจ้าของกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็ให้รางวัลตอบแทนกับสิ่งที่โทมัสทำครับ ผิดหรือถูกครับ ถูกต้องนะครับอ่า and gave him a reward คือเจ้าของนะครับก็ซาบซึ้งใจก็เลยให้รางวัลเป็นการตอบแทนนั่นเองนะครับ โอเคคำสำคัญนะครับคำแรกคือคำว่า taxi driver taxi driver คนขับแท็กซี่นะครับ taxi driver คำต่อมาคือเบาะหลังคือ back seat back seat back seat seat ก็คือที่นั่งใช่ไหมครับ ที่นั่ง back ก็คือด้านหลังนะครับ เบาะหลังนั่นเอง back seat คำต่อมาคือ instead of instead of แทนที่จะนะครับ instead of เน้นที่คำนี้นะครับ instead of คำต่อมาคือ reward reward แปลว่ารางวัลนะครับ reward เน้นคำหลังนะครับ reward reward คำต่อมาคือความซื่อสัตย์ครับ honesty เน้นคำแรกนะครับ honesty honesty ความซื่อสัตย์คำสุดท้ายคือ valuable มีคุณค่านะครับ valuable val เน้นที่คำแรกนะครับ valuable valuable มีคุณค่านั่นเอง เรื่องสุดท้ายนะครับ ชื่อเรื่องว่า The Retirement Dream อ่าความฝันในวัยเกษียณนะครับ ใครฝันอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้าง ลองไปฟังแล้วก็จับใจความกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
After working for forty years, Sebastian finally retired. He had always dreamed of living by the beach, so he moved to a small coastal town. Every morning, he took a walk along the shore and enjoyed the fresh sea breeze. He spent his afternoons reading books and painting beautiful scenery. Retirement gave him the peaceful life he had always wanted.
โอเคนะครับ ฟังออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ วัยเกษียณเนี่ยเขามีความฝันอะไรนะครับ แล้วเขาทำได้จริงไหมนะครับ ข้อแรกบอกว่า Sebastian worked for forty years before retiring. เซบาสเตียนเนี่ยทำงานมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีนะครับ ก่อนที่เขาจะเกษียณ ผิดหรือถูกครับ ข้อ สอง ครับ He moved to his hometown after retirement. เขาย้ายกลับไปที่บ้านเกิดของเขานะครับ หลังจากที่เขาเกษียณอายุงาน ผิดหรือถูกครับ ข้อ สาม ครับ He enjoyed fishing in the afternoon. เขาเพลิดเพลินกับการตกปลานะครับ ในเวลาช่วงบ่ายนะครับ ผิดหรือว่าถูกครับ อ่าไปฟังอีกสักหนึ่งรอบเพื่อให้มั่นใจนะครับ พร้อมแล้วไปครับ
After working for forty years, Sebastian finally retired. He had always dreamed of living by the beach, so he moved to a small coastal town. Every morning, he took a walk along the shore and enjoyed the fresh sea breeze. He spent his afternoons reading books and painting beautiful scenery. Retirement gave him the peaceful life he had always wanted.
โอเคนะครับ เมื่อกี้ฟังออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ฟังมา สอง รอบแล้วนะครับ อ่ารอบที่ สาม นะครับ มาลองเช็คดูว่าเราฟังออกทุกคำหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีคำไหนที่ฟังไม่ออกหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปฟังรอบที่ สาม กันครับ
After working for forty years, Sebastian finally retired. He had always dreamed of living by the beach, so he moved to a small coastal town. Every morning, he took a walk along the shore and enjoyed the fresh sea breeze. He spent his afternoons reading books and painting beautiful scenery. Retirement gave him the peaceful life he had always wanted.
โอเคนะครับ ฟังออกทั้งหมดไหมครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย เรื่องนี้บอกว่าหลังจากที่ทำงานมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีเนี่ย เซบาสเตียนก็เกษียณอายุงานในที่สุดนะครับ เขาก็มีความฝันมาตลอดเลยว่าอยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ริมทะเล อยู่ริมชายหาดนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยย้ายไปที่เมืองชายหาดเมืองริมทะเลเล็กๆเมืองหนึ่งนะครับ ทุกๆเช้าเนี่ยเขาจะออกไปเดินเลียบชายหาดนะครับ แล้วก็ไปสูดลมทะเลนะครับแน่เพลิดเพลินกับลมทะเลที่สดชื่นนะ นึกออกไหมลมตีหน้านี่นะครับอ่าเขาใช้เวลาในช่วงบ่ายเนี่ยกับการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็วาดภาพทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ การเกษียณอายุงานเนี่ยทำให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแบบที่เขาแสวงหาแบบที่เขาปรารถนามาตลอดนั่นเองนะครับ โอเค มาดูเฉลยกันนะครับเซบาสเตียนครับทำงานมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีก่อนที่เขาจะเกษียณครับ ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับแหมเป๊ะเลยนะครับ working for forty years นะครับ แล้วค่อยเกษียณงานนะครับ ข้อ สอง ครับ เขาย้ายกลับไปที่บ้านเกิดครับ เมื่อเขาเกษียณ ผิดหรือถูกครับ ผิดนะครับ เขาย้ายไปไหนครับ เขาย้าย he moved to a small coastal town นะครับ ย้ายไปที่เมืองริมทะเลเล็กๆ เมืองหนึ่งนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็น hometown นะครับ ไม่ได้บอกเป็นบ้านเกิดของเขานะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ ข้อ สาม ครับ เขาเพลิดเพลินกับการตกปลาในช่วงบ่ายครับ ถูกไหมครับ ผิดนะครับทำไมครับ His afternoons reading books and painting นะครับอ่าเขาใช้เวลาช่วงบ่ายเนี่ยอ่านหนังสือแล้วก็วาดภาพทิวทัศน์นะครับ ไม่ใช่ตกปลานะครับ ข้อนี้ก็ผิดนะครับ โอเคมาดูคำสำคัญกันครับ คำแรกคือคำว่า by the beach แปลว่าริมทะเลนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทะเลคือ beach เสียงยาวนะครับ ไม่ใช่ bitch อันนั้นเป็นคำไม่สุภาพนะครับ ต้องบอกว่า by the beach ริมทะเลนะครับ คำต่อมาคือ coastal coastal แปลว่าชายฝั่งทะเลนะครับ adjective นะ coastal town ก็แปลว่าเมืองที่อยู่ติดทะเลนั่นเองนะครับ คำต่อมาคือ shore shore แปลว่าชายหาดนะครับ หรือว่าริมทะเลนะครับ shore shore คำต่อมาคือ sea breeze sea breeze แปลว่าลมทะเลนะครับ บางคนชอบ บางคนไม่ชอบนะ บางคนบอกว่ามันเหนียว บางคนบอกว่าโอ้ มันสดชื่นนะครับ มันเย็น มันชื่นใจ แล้วแต่คนนะครับ sea breeze คำสุดท้ายคือ scenery scenery แปลว่าวิวทิวทัศน์นะครับ scenery scenery แบบฝึกหัดท้ายบทครับ My family blank spending time together ใช้อะไรครับ enjoy หรือว่า enjoys ต้องเติม s หรือเปล่าครับ ครอบครัวของฉันเนี่ยชอบที่จะใช้เวลาด้วยกันนะครับ ใช้อะไรครับ enjoy หรือว่า enjoys พิมพ์ตอบในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมไปเฉลยให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการฝึกภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งฟังพูดอ่านเขียนชอบอันไหนก็ฝึกอันนั้นนะครับ แนะนำว่าฝึกเป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ